มาแล้วครับพ่อลูกคู่บุญ
นี้นะครับ
คู่บุญหรือคู่หยัง
คุณพ่อคุณแม่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะฮะ
คู่กรรมคู่เวรครับ
เนาะกลับมาเอาลูกดีฮะ
พ่อลูก
ทำกันที่ท่าไหนหลงกันเนาะ
พ่อลูกคู่กรรมคู่เวรมาแล้วเพิ่นว่าคู่เวรคู่กรรม
พี่เบียร์ไปจอดใช้โทรมา จาก
รถทีมงานคือว่าเขาหนีเพิ่นบอกเขาหนีบัดเจ้า
มันไม่มีที่จอด
มันยังบ่มีบังจอดแล้วบัดนี้
ชุดพระเอกนางเอกเข้ามาข้างหน้าได้นะ
พระเอกแม่จอดใส่แล้วบัดนี้ เข้าไปโอ้อ้อมอ้อมเลย
สนามนี่เต็ม
แม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่ใช่ไหมลูกคุณแม่มารับแล้วโอ้ยคุณแม่มารับคุณแม่พลาดนิดเดียว ขอบคุณคุณลูกที่นั่งคอย
วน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 แหม่ไปแรก
ซื้อน้ำเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวกำลังออกมาแล้วรถติดเขาเล่นอันอะไรเขาเล่นอันนี้
จ้างอาบน้ำเด้อ
จ้างอาบน้ำโอ้ย
ล่าสุด
ล่าสุดจ้างอาบน้ำ
จ้างอาบน้ำเลยครับ
โอ้ คนงามปานนี่แม่เนาะคนถ่ายรูปกับคนสวยคนนี้
ภาพเติม
ล่าสุดได้ค่าตัว 100 บาทขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งค่าตัวอาบน้ำ100 บาท
ครับ
ประทายน้ำแน่โอ้ย
ยังครับกำลัง
แ
แฟนพ่อได้กันใช้ข่อยไทยเจ้านี่
นี่กันใส่
พลังเงียบ
ข่อยเบิ่งเจ้าตลอดเด้อข่อยเบิ่งเจ้าตลอดเด้อ
รับทาง
โอ้ยกลับหลังให้ข่อยเถอะแม่
นี่ดิครับ
กลับหลังกลับหลังหันตั้งทีละแม่
อ้าวหนึ่งสอง
ให้เห็นเมียน้ำแม่ได้หรอเห็นหน้าแล้วแน่
เห็นแต่หน้าคนไทย
เอ้าพ่อจะไปกลับแม่
กดตัวนี้เพื่อกดตัวกลมนี่เออ
เอาไผ่เนี่ยไม่ค่อย
เอาเบ้บ่มีมือ นั่นแหละกดเลยครับเออนั่นแหละครับผมกดลงกดเลย
หลายๆคนนะ
นิ่งๆนิ่งๆเอากดอีกครับอีกอ๋อ
ได้แล้วบ่
ครับ
นานไปโอ้ยข่อยเบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
ได้หลายครับ
อาบน้ำผู้นี้เรา
อ้วนนั่นเอาอีกแล้วได้ค่าอาบน้ำ100พี่น้องเอ้ยคุณได้ค่าอาบน้ำ100 บาท
คันมาบอกจะจีผู้ละคนได้ผู้ละร้อยก็สิรวยอยู่ได้หมื้อนี้เนาะ
เฮ้ย
ป้า
เอาหันมาบัดนี้เต็มพื้นที่แล้ว <laughs> ครับผมแม่มาใส่นี่ครับ มาใส่ครับผม
อยู่นี่แหละค่ะ
อยู่ใกล้ๆโอ้คือของตามาบัดนี้ศาสตร์อยู่ไสละบัดนี้
สารอยู่ไสบ่ทันรู้
บ่ทันรู้อ๋อ เพิ่นมาปูทา ก็เลยหาบ่ฮู้ว่าเพิ่นปูไว้ไสเนาะ
บ้านอยู่นาโพค่ะ
โอ้
หลังวัดเนินพะเนา
ครับครับบ่ไกลเด้เนาะไกลเออ
ออกค่ะเด้อออกกันนั่นแน่
ครับผม ย่านออกครับ
ออกแน่มากหลาย
มากหลาย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปใช้กันน้ำไป
เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปน้ำเพิ่น เอาไปพุ่นละพอกับลูกคู่กรรมคู่เวร หนีไปพุ่นลาดลาด เดี๋ยวค่อยมา ขอไปเก็บ ได้ที่พี่น้องได้ที่ ไปเอานี่บ่ เออคุณนั่งอยู่นี่เด้อสัตว์ เอา ครับผม เอาสาดเอากล้องบ่เอาอย่างเนี้ย เอาสักเก้าอี้หน่อยกับสาด โอเค นั่งลงหันรถนะนั่งลงหันรถเดี๋ยวหนูจะไปเอาสาดที่บ้างสิ ยืมเนี่ย โอ้ตายตาย คือว่าไปนี่ โอ้โทษนั่นตีสองเลยนี่ คุณไปเอาสาดอยู่บ้างนี่ ฝากนี่ แป๊บนึง เออ ห้าไพ่แล้วนะ จ้องเออสัตว์เต็มพื้นที่แล้วครับคนเริ่มเต็มแล้วอีแม่มาจากบ้านโพนทอง
ค่ะ
คนหนองคาย
ฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องน้ำเลย
เดี๋ยวหนูจะลงคลิปได้แม่ไปเบิ่งได้จ้ะ
เพิ่นจะไข่ลงอยู่เพิ่นว่า
ครัวคุณหนุ่ย
ครับผม
คุณหนุ่ยชาแนล
กะ
ให้ลูกกดให้ค่ะ
ครัวคุณหนุ่ยอันนี้กะบับไก่ครับผมกออากะ
เดี๋ยวหนูจะลงให้
เขียนไปยังไง
กออากะรถไหมแม่ กออากะบอใบไม้แล้วก็ กอไก่สระอา แล้วก็บอใบไม้ไม่หันอากาศบอใบไม้
เขียนลงใน YouTube บอก
ครับผม
ครัวยังก่อน
ครัวคุณหนุ่ยครับ
ครัวคุณหนุ่ย
ครับ
กะยังก่อน
กะบับ
กะบับเอาจดไว้เอาบันทึกไว้แล้วเดี๋ยว
มาเขียนให้แล้ว เขียนให้แม่ได้นะ เขียนให้แม่มาโทรศัพท์มา เอายืม เอาเห็นยืม
ลูกเต้าลูกหลานมา
นั่นกดแล้วนั่น
กำลังลงยูทูบ
มันกำลังลงยูทูบ
มา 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 ถ่ายรูปกัน สาดอยู่หม่องใดแตน สาดอยู่หม่องใด
แล้วหาสาดบ่เห็น
อันนั้นเด้ อันที่พ่อเรียกมันว่ามัน
บ่รู้ ยังบ่เห็นไผเลยนี่
ถ่าย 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 ถ่ายผู้เดียว ถ่ายผู้เดียว
ถ่าย ถ่ายผู้เดียว ถ่ายผู้เดียว
แตน แตน ถ่ายรูปแตน ได้ออก ได้ออกยูทูบ
เออ นี่เอฟซีเพิ่นอยากออกยูทูบ ไปดูช่อง ไปดูเจ้าของเด้อ
จ้า จ้า จ้า
มันเป็นภาษาอังกฤษ
ไหนอะ
มาแล้วบอกอุ๋งอิ๋งมา
กดเข้าไป
นี่เหรอ
เออ นั่นแหละติดตาม
อุ๋งอิ๋งมายังอุ๋งอิ๋งน่ะ
อ้าว ทำไมเป็นภาษาอังกฤษ
อันของข่อยมันบ่มี
โอ้ คน
เฮ็ดหยังล่ะ คือกลุ่มปิดมันวะ บ่เบิ่งยูทูบ ไม่มาเบิ่ง
ยูทูบครับ มื้อนี้บ่มีกลุ่มปิดครับ
นี่บ่ค่ะ อันนี้มันบ่มีเน็ต บ่มีเน็ต
มื้อนี้บ่มีกลุ่มปิดครับ
โอ้ย ยูทูบเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดให้ก็ได้ เออ
ไปเลย
เดี๋ยวไปเอาสาดก่อนแม่ ขอโทษครับ
เดี๋ยวไปเอาสาดกัน
คุณจะเอาอะไรบ้างอะ
บรรยากาศคนน่าจะ
อันนี้ครับ นี่คนรวยครับ ต่อไปภาคหน้าบ่รู้ว่าสิได้บ่เงินแสน เอา นั่นแล้ว ไปนั่งรถนั่น <laughs> ไปนั่งรถเขา อ้าว สวัสดีครับ มื้อนี้มีบูธบ่ล่ะมื้อนี้
มื้อนี้ไม่มีบูธครับ
บ่มีบูธ
มีแต่โสม
มีแต่โสม บ่มีบูธ โอ้ อาหารการกินเยอะแยะครับผม แม่มนต์ดำพะนะว่า แม่มันหยังมนต์ดำ โอ้ บ่กล้าเข้าใกล้ ย้านมนต์ดำ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบนอกครับผม หลังจากเราออกมาจากข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็น ได้ยินว่าทางวัดว่าเป็นของเอกชนนะครับผม ที่จอดรถของเอกชน ทางนี้จะเป็นของวัด จะไม่มีเสียค่าจอด จอดฟรีครับผม ก็มาเด้อ มาเที่ยวงานพระไสย มาขอพรพระไสย ขอพรหลวงพ่อพระไสยเนาะ เพิ่นก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ